เดินออกไป ย่ำเท้าบนหาดทรายไปพร้อมกัน ปล่อยให้ธรรมชาติพาเราไป เสียงคลื่นฉันสดใส มาเต้นกันหน่อยไหม ลอยลอย ลอยลอย ลอยจนทนไม่ไหวห้ามใจไม่ได้สักที ลอยลอย ลอยลอย summer ดีๆอย่างนี้นี่แหละ อร่อยเกินห้ามใจ เธอและฉันได้มาเจอกันในฤดูร้อนแค่มีท้องทะเลกับเลก็คงสุขใจ ขอจะร้อนไม่ปล่อยให้ลมได้พาพัดไป มาเคลื่อนไหวไปบนหาดทรายด้วยกันเถอะนะ อยากขอชวนเธอนั้นเดินออกไป ย่ำเท้าบนหาดทรายไปพร้อมกัน ปล่อยให้ธรรมชาติพาเราไป เสียงคลื่นฉันสดใส มาเต้นกันหน่อยไหม ลอยลอยเลย ลอยลอยเลย อร่อยจนทนไม่ไหวห้ามใจไม่ได้สักที ลอยลอยเลย ลอยเลย summer ดีๆอย่างนี้นี่แหละอร่อยเกินห้ามใจ ลอยลอยเลย อร่อยจนทนไม่ไหวห้ามใจไม่ได้สักที ลอยลอยเลย ลอยลอยเลย summer ดีๆอย่างนี้นี่แหละอร่อยเกินห้ามใจ
เอาชอบใจส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว Summer นี้เรย์อร่อยเกินห้ามใจ
ใช่ใช่ใช่
เอาหอย
ขอเสียงดังๆกับ เอ็ม วี นะฮะแล้วก็ผู้คนที่ส่งคลิป
มองท้องฟ้าทะเลกับเลมันสุขใจ อยากได้ต้องทำยังไง
โอ้โห
โอ้โห
กรีดพอกันหรือยัง
พอหรือยังดังอีกดังอีกมา
กรีดพอกันหรือยัง
กรี๊ดอีกมาแล้วกรี๊ดมาเสียงมาเสียงมา โอ้โห
เอาละครับและนี่ก็คือเรด
เออมันจะเข้ากันมากเลย
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้คือที่แรกเลยนะเออที่แรกเลยนะ
ทีแรก เพราะว่าหลายคนอยากจะเห็นคู่นี้ได้แสดงด้วยกันนะฮะที่แรกที่คุณได้ดูแบบนี้
อยาก อยาก อยากเห็นไหมครับ ไม่ดังพอเลยอ่ะ
อยากเห็นไหม อยากเห็นไห โอเค
เฮ้ยใจเย็นเชาเดี๋ยวแม่จะยืนแล้วอีกแป๊บหนึ่ง
ทำไม อ๋อขอโทษครับแม่ใจเย็นนะแม่ใจเย็นนะครับผมที่อันนี้แม่ขึ้นมาเชียร์หรือว่าแม่กำลังไม่มีอากาศหายใจครับ
ห่วง ใช่ ห่วงไขข้อแม่ด้วย
ครับผมเพราะเห็นแม่กระวนกระวายอยู่
เออ
ซีนนี้อังสุมารินง่ายมาก
ยังไงฮะ
ง่ายมาก
เพราะอังสุมารินนั่งฟังเฉยๆ
อ๋อนั่งนั่งนั่งเฉยเลย
อ๋อแต่ว่าต้องแสดงสีหน้าสีหน้าอารมณ์นิดนึงแล้วกัน
โอ้ยสนุกเลย
อ่า
อ่ะพี่ขอให้น้องยาย่าสวมเป็นอังสุมาริน
เธอเป็นอังแล้ว
เธอเป็นอังสุมารินแล้ว
ทำไมอ่ะ
เป็นคน
อ่ะพี่ณเดชน์เริ่มเลยค่ะเอาเลยค่ะ
อ่าเป็นสาว พี่ณเดชน์เริ่มครับ
ห้า
สี่
สี่สามสอง action
คุณมีเหตุผลของคุณ ผมมีหัวใจของผมก็พอแล้ว
โอ้โห
ดูอย่างนี้ยังไม่อินเข้าไปดูในโรงหนังบอก
เดี๋ยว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 
แป๊บนึงนะคะหนูฟังพี่ณเดชน์ครึ่งหนึ่งแต่ก็ฟังคนนี้อีกครึ่งหนึ่ง
แต่นี่ไอ้นั่นอินมากเลยอะ อะไร โอ้ยเพลงนั้นไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วเหรอ
เออเพลงนั้นไม่ได้
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเพลงใหม่แล้ว
เพลงใหม่แล้วเหรอ
เขาเปลี่ยนเพลงใหม่แล้ว
เพลงใหม่แล้วเพลงชื่อว่าอังสุมาริน
เพลงอะไรณเดชน์ น้องณเดชน์ร้องให้ฟังหน่อยสิ
หรือว่าฮิเดโกะ
เพราะว่าพี่เปิดที่ขึ้นอ่ะพี่นึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้หล่อน่ารักตลกร้องเพลงเพราะอีกว่ะ
ใช่ คือพวกพี่จะไม่มีพื้นที่ยืนกันอยู่แล้ว
ใช่
ใช่
ขอให้มาจุติบนโลกมนุษย์แค่คนนี้คนเดียวพอเถอะพ่อ
ใช่ใช่
นะครับผมตรงนี้เป็นเพลงที่ร้องได้เพราะมากๆเลยทีเดียว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่นะครับอยากอยากแบบว่าฟังน้องณเดชน์แบบสักนิดหนึ่งสักท่อนหนึ่งได้ไหมได้ไหม
ครับ
ได้ครับได้ได้
จัดให้ได้ไหม โอ้ยน่ารักมากเลยอะ
ใครเคยฟังร้องสดๆบ้างไหมฮะ
ให้ทำอะไรก็ทำ
แล้วถ้าอยากฟังทั้งเพลงเลยอะคะ
เคยฟัง อยากฟังใช่ไหมอยากฟังปรบมือให้กับณเดชน์หน่อยครับ
ร้องเดี๋ยวร้องให้ฟังนิดนึง
ร้องได้ช่วยร้องตามด้วยแล้วกันนะ
อ่า
อ่า
เอาเวอร์ชันภาษาไทยหรือญี่ปุ่นดี
ญี่ปุ่นไม่น่าจะรอด
เอาญี่ปุ่นไม่น่าจะรอดนะ
ญี่ปุ่นเขาแบบว่าดูสูงส่งมากผมแบบอ่า
อ่า ฮะ
ได้ได้ได้
ครับผม
ก็เอาท่อนแรกแล้วกันนะ
ฮะ
คงไม่มีทางใช่ไหม ให้เธอยอมรับใจที่ฉันมี
ฮิเดโกะ
ครับ
ขอโทษ อะไรนะพอฮิเดโกะเลยฮิเดโกะหายเลย
พี่โกหายเลย
คงไม่มี อ้าวเงียบ
เงียบเลยเงียบเลย
โอ้โห
โอ้
ดูสิ
อย่างน้อยฉันก็สุขใจ
เยี่ยม
ที่เคยได้พบและรักเธอเกินใครซึ่งมันก็พร้อมแม้ต้องตายจากไป
เยี่ยม
แต่จะยังมันคงตราบวัน
เยี่ยมมาก
รู้ว่าเธอ ลังเลอยู่ใช่ไหมคงไม่มีคำใดๆที่จะจะได้พบ หากว่าเธอเพียงจะเข้าใจ ก็ไม่ต้องการอะไรแล้ว
จากวันนี้ โอ้โห
โอ้ชอบมากเลยอ่ะเนี่ย
สุดยอด ดูน้องเดชน้องยาย่า
อ่ะ เราจะเริ่มกันที่ขาซ้ายนะครับเราจะลงคำว่าเลก็คือสมมติ
ขาซ้ายก่อน
summer นี้ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าบอกลอยลอยเล
ลอยเล
แล้วก็ไม่ใช่มันมีแค่สองอันลอยลอยเล
ลอยลอย เล
ตุ้มตุ้ม
หยุด แล้วก็ลอยลอยเล
ตุ้มตุ้มตุ้ม
อ่า
อ่าไปข้างหน้าไปข้างหน้านะ
อ๋
ไปหน้า
เอาใหม่นะ
อ
ลอยอ่ะ
รอดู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 นะข้างล่าง
พี่ปรึกษา
ข้างล่าง
อ่าดูด้วย
ดูนะ
ดูด้วยเพราะข้างล่างเดี๋ยวต้องเต้นตามนะครับเพราะเราจะเปิดฟอร์นะฮะถ้าพร้อม
นะข้างล่างดูด้วยนะ
ลอยลอยเล
แล้ว
เล่เล่
โอ้
ลอยลอยเล
ลอย
เล่มั่วแล้ว
อ่า
อ่าเฮ้ย
จริงจริง
อ่า
นี่
อ่า
ดูอันนี้อันอันนี้เขาเขาปรับแผนใหม่ให้มันกระชับเข้ากับเวลาลูก
ครับผม
มันถูกต้องแต่แค่ร้องเพลงช้าลงเฉย
เอ้ยเออ ไหนเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าของยาย่ายาย่าเต้นไงลูกอ่ะไป
ยาย่าไงยาย่าไงลูก
อ่ะลอยลอยเล
ลอยลอยเล อ่าเต้นดิ
ของพี่เขาก็ถูกแล้ว
เต้นดิ
นั่นไง
เออนั่นไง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 
อ่า ยาย่าบอกเออของพี่ก็ถูกแล้วนี่
เออ
อ่ะ
เออ
ว่า
ข้างล่างดูด้วยครับข้างล่างใครเต้นมีรางวัลนะฮะ
ใช่
ขอทีนะน้องเดช
เออ ดูดีๆ
ลอยลอยเล
เล
เออ
ลอยลอยเล
ลอยลอยเล ไม่
อร่อยจนทนไม่ไหวนี่ขาขวานะขา
หยุดไม่ไหว
อ่า
ขวาไปไกลๆครับฉีกไปครับอร่อยจนทนไม่ไหวห้ามใจไม่ได้สัก
ฉีกปั๊บ
สักที
อ่
อ่า
อ่า
า
โอเค
แค่นี้นะแล้วต่อไปก็เป็น
ใช่
ลอยลอยเล
ลอย อ่าเซิร์งไปลอย
ลอยลอยเล
เซิร์ฟเซิร์ฟไงเซิร์ฟเซิร์ฟ
อันแรกคือขึ้นนะคะอันแรกคือขึ้น
เซิร์ฟด้านบนก่อน
อันแรกขึ้น
ใช่ใช่
ลอยลอยเลอ่ะเลนะเลเลคือไปละลอย
อ่า
ลอยเล
อ่
อ่า
ลอย
า
เหมือนส่งถุงเลให้
ลอยเล
อ่
เพื่อน
อร่อย
า
ครับผม
จนทนไม่ไหวนี่ข้างล่างอร่อยจนทนไม่
อ่าด้านล่างนะ
อ่
ไหว
ห้ามใจ
า
ห้ามใจไม่ได้สักทีอ่ะแล้วกลับอีกลอย
ใช่
ลอยลอยเล
ลอยเลอ่ะ
อ่า
ลอยลอยเล
ลอย Summer
ดีดีอย่างนี้ที่เล
นี่
อร่อยเกินห้ามใจ
มันเพลงเพลงจริงๆมันจะเร็วมากนะจะเต้น
โอเค
ใช่
เร็วกว่าเมื่อกี้สิบเท่าเลย
มันมัน
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยว
จะติดกันเลยค่ะ
มันจะติดกันไปหมด
เราจะเต้นไปพร้อมๆกันนะเด็กกับยาย่า
ใช่จังหวะ
ด้านบนด้านบนได้ยังฮะได้ยังได้ยังครับ
พร้อมไหมพร้อมไหม
อย่าได้ยังฮะ
อ่าไหนไหนด้านบนลองลองซ้อมอีกที
มีคน อ่ะ
มองมองยาย่านะคะพี่ณเดชน์เต้นโอเค
ลอยลอยอ่าอ่าทุกคนหันหน้ามาทางพี่โบนะครับ อ่าไปพร้อมยาย่าเลยนะครับ
โอ้โห เหมือนยาย่าเขาแบบว่าดูฉันดูฉันดีกว่า
แล้วยาย่านี่เต้น step เกินแถมให้ตลอดนะฮะ
ครับผม
คือเยี่ยมเลยนะพร้อมเลยนะสามสองหนึ่งเอ้าลอย
ตรงนี้เลย ไป
ลอยลอยเลอ่ะลอยลอยเลอ่า
ลอยเล
ไม่ถูกเหรอ
อร่อยจนหยุดไม่ไหว
ฮะ
ห้ามใจไม่ได้สักที
ลอยลอย
ลอยลอยเล
ตุ้มตุ้ม
อ่ะ
ลอยลอยเล
ตุ้มตุ้มตุ้ม
อ่า
อ่า อ่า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 
อ่า
อ่าดูยาย่า
อ่าดูยาย่า
ณเดชน์ลองซ้อมกับยาย่าอีกครั้งหนึ่ง
อ่าแล้วเดี๋ยวซ้อมยา
อ่า
พี่ชาวว่ามันเหมือนกันแหละแต่ว่าเราอาจจะขึ้นช้าเร็วแค่นั้นเอง
ย่า ใช
อ่า
่
อ่ะน้องเดชน์ลองลองขยับเหมือนน้องยาย่าดูนะ
อ่านะ ดูดูยาย่านะดูยา
อ่า
หนึ่งสองสาม
ย่า
ช่วยร้องนะช่วยร้องนะช่วยร้อง
ลอยลอยเล
เล ลอยลอยเลย
ลอยลอยเลย ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วไอ้ย่าถูกแล้ว
เออถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ยาย่าถูกนะ
เออ
โอเค โอเคเพราะว่ามันอาจจะมีการสับสนด้วยเพลงสั้นเพลงยาว
ใช่ใช่
ตรงนี้ด้านล่างพอได้หรือยัง ได้แล้วลุกขึ้
เด็ดอ่าลุกขึ้น
น มา
ขอเชิญหน่อยเชิญหน่อยเต้นร่วมกันหน่อยเต้นร่วมกันหน่อย
เชิญครับ
ขอหนึ่ง
อ่
สนุกสนุกด้วยกัน
ครั้งขอหนึ่งครั้ง
า
อ่ะ
นะฮะกับภาพประวัติศาสตร์ที่เราจะได้เห็นทุกคนที่มาร่วมงานขยับไปพร้อมกับน้องณเดชน์กับน้องยาย่า
ใช่ครับ และนี่คือความสนุกสนานจากเรจริงๆนะครับ
ใช่แล้วนะครับผม
มีท่าเต้นในช่วงซัมเมอร์นะครับให้น้องๆได้คลึกครื้นกันด้วยนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นการเหมือนกับออกกำลังกายนะครับแล้วก็ทำให้เลือดลมไหลเวียนดีด้วยไม่ใช่นั่งกันอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ ถูกต้องนะครับผมเพราะนั่งนานๆเกินสามชั่วโมงจะเป็นแผลกดทับได้นะ
ใช่ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันให้ลุกมาได้อากาศได้ถ่ายเท
โอ้โหโอ้โหโอ้โหณเดชน์ปั๊มเต็มที่
ครับผม
ยาย่ามึนนะครับยาย่ามึนนะครับ
ฮะฮะ ณเดชน์เต็มเหนียวมาก
ใช่
เพราะเมื่อกี้นี้กำลังข้องใจกับยาย่าอยู่
ครับ
นะครับผมเอาล่ะบนเวทีก็พร้อม
บนเวทีพร้อมไหมครับพร้อมไหม
ข้างล่างข้างล่างเป็นไง เดี๋ยวเอาสวยๆเต้นสนุกสนุกเลยนะเพราะว่า
ข้างล่างพร้อมไหมครับ
พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยเขาจับภาพไปที่พวกท่านนะครับผม
ใช่ครับผม อ่ะแล้วคิดใครคิดว่าร้องเพลงได้ส่งเสียงมาหน่อยเร็ว
อ่ะเดี๋ยวร้องเพลงได้ช่วยร้องตามกันไปด้วยแล้วกัน
ข้างบนพร้อมไหม
ใช่นะครับ
จะได้เกิดความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นพร้อม
พร้อมนะ
ถูกต้องครับ
ไหมครับ
ข้างล่างช่วยดูด้วยนะฮะว่าใครข้างบนเต้นดีที่สุดนะครับ
อ่
โอเค
อ่
า
เดี๋ยวเป็นคณะกรรมการด้วยใครเต้นมันเต้นดีสุดก็จะมีของรางวัลให้
า
อ่าเดี๋ยว
ใช่
นะครับผมเอาล่ะตอนนี้ณเดชน์กับยา
พวกผมก็จะดูด้วย
เต็มที่เลยนะคะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดฟลอร์กันเลยดีกว่านะครับกับเปิดเลเปิดฟลอร์นะครับผม
ใช่เอาละตอนนี้สิบท่านพร้อมเต้นในเต็มที่นะ
ใช่ครับผม
นี่คือการแข่งขันนะครับเปิดเลเปิดฟอร์นะครับ
ครับ
ยาย่าวอร์มสุดฤทธิ์เลยนะครับโอ้โหเอาละตอนนี้พร้อมหนึ่งสอง
ฮะ สองสาม
สาม
ไป
ยังนะ Summer นี้ไม่มีอะไรจะดีไปกว่า
ช่วยกันร้องแล้ว
เฮ้ยข้างล่างเว้ย
มองท้องฟ้าทะเลกับเลให้มันสุขใจ
อย่าฟังเพลินนะฮะ
อยากได้ต้องทำยังไง
เตรียมพร้อม
เตรียมตัว
รอยรอย
เตรียมตัว
ยัง
พร้อมไปเลยลอยเลย ลอยลอยเลย
ฉันทนไม่ไหวห้ามใจไม่ได้สักที
ลอยลอยเลย ลอยลอยเลย
สมัยดีดีดีเลย อร่อยเกินห้ามใจ
แค่นี้
โอ้โห
แค่นี้เอง
แม่ขอเสียงปรบมือด้วย
Summer นี้ไม่มีอะไรจะดีไปกว่า
มองท้องฟ้าทะเลกับเลให้มันสุขใจ
ยังยัง
อยากได้ต้องทำยังไง
อ้าวระวัง
เตรียมตัวนะครับ
ยังค่ะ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 เอาเลย
ลอยลอยเลย ลอยลอยเลย
ฉันทนไม่ไหวห้ามใจไม่ได้สักที
ลอยลอยเลย ลอยลอยเลย
สมัยดีนี้มีเลย
ลอยเกินห้ามใจ
ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งมาได้ไหมขออีกรอบหนึ่งมาได้ไหม
โอ้โห มือสูงๆนะครับตอนนี้มือสูงๆนะอยากจะเก็บบรรยากาศนะครับ
อ่ะมาเลย
Summer นี้ไม่มีอะไรจะดีไปกว่า
อ่ะเริ่มจากคุณแล้วเริ่มจากคุณกันแล้วใส่เต็มที่
มองท้องฟ้าทะเลกับเวให้มันสุขใจ
ข้างล่างบอกมาเลยว่า
อยากได้ก็ทำยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เตรียมตัว
ฟังนี้ด้วยค่ะ
ไป
ห้ามใจไม่ได้
ที่เราแจ้งมา
เสมอดีดีดี
สุดท้าย
ห้ามใจ